เอาวันนี้จะพามาเปลี่ยนผ้าเบรกหน้าเวฟ 110i ครับ เป็นตัว LED เด้อ ยิงน็อตเบอร์ 8 ออกก่อนครับ หลังจากนั้นใช้ บล็อกเบอร์ 12 ครับ ยิงเอาคาลิเปอร์ออก ขูออกมาโป้งเปียงหลังจากที่เราถอดออกมาได้เนี่ยสิ่งที่สำคัญเลยเราต้องเช็คตัวขายึดคาลิเปอร์เบรกนี่นะ เช็คว่ามันเลื่อนดีปกติไหม ถ้าหากมันเลื่อนเข้าเลื่อนออกได้แสดงว่ามันปกติครับถ้าจะให้ดีเราก็ต้อง ถอดออกมาเช็คด้วย บางคนเนี่ยไม่ค่อยใส่ใจไง ถอดออกมาแล้วจับผ้าเบรกใส่เลยอย่างเงี้ย ถอดออกมาปุ๊บ ถึงแม้ว่ามันเลื่อนได้นะเพื่อนนะแต่เราอย่าลืมใส่ตัว ไอ้ตัวนี้ด้วยเนี่ย จระบีสำหรับงานระบบเบรกนะ อย่าไปเอาจระบีตัวอื่นมาใส่นะเพื่อนแบ่งประเภทกันนะ ถ้าหากเอาจระบีพวกธรรมดาใส่ลูกปืนล้อธรรมดามาใส่มันจะทำให้ลูกยางตัวนี้ เนี่ย มันบวม พอลูกยางมันบวมมันกันฝุ่นไม่ได้ไง ก็เป็นปัญหาของมันทำให้ฝุ่นไปติดแล้วไอ้ตัวนี้เกิดติดขัดอีก เนี่ยลูบใส่เข้าไปครับ เชืบเชืบเชืบ แล้วก็เอามาแลบใส่ตรงปากทางเข้าเนี่ยปุ๊บ ตัวบนก็เหมือนกันครับเอาแลบใส่ตรงปากทางเข้าครับ เนี่ยใส่นิดเดียวก็พอครับไม่ต้องไปใส่เยอะนะ ถ้าหากมันใส่เยอะมันจะทำให้มันบีบไอ้ตัวนี้ เดี๋ยวมันฉีกขาดได้ครับ หลังจากนั้นก็ประกอบกลับคืนไปครับ เชืบ เช็ดนิดนึงฮะ แล้วก็โยกดูเนี่ยมันต้องโยกเข้าโยกออกได้แบบนี้นะ ปุ๊บเนี่ยไอ้ตัวนี้มันต้องใส่ลงร่องด้วยเนี่ย พวกปลายตรงนี้เนี่ยใส่ให้มันลงร่องครับ ทั้งตัวบนและตัวใต้นะ ปุ๊บ บีบเข้าไปครับเนี่ยเข้าสุดแล้วทั้งตัวใต้ แล้วก็ตัวบนครับ เนี่ย แล้วก็เลื่อนเข้าเลื่อนออกต้องง่ายแบบนี้ ตัวลูกสูบเนี่ยใช้ครีมจับ แล้วก็หมุนออกมา ด้านนอกเราค่อยทำความสะอาดครับก็จะง่าย แล้วแต่ได้หมดแล้วแต่ใครถนัดแบบไหนครับ เนี่ยลูกสูบมันต้องสะอาดแบบนี้นะ ต้องไม่มีเศษพวก สนิมมาเกาะนะครับถ้าหากมีเศษสนิมมาเกาะเนี่ยก็ต้อง กระดาษทรายขัดออกให้หมด หลังจากนั้นวิธีการดันเข้าก็ ใช้ไอ้ตัวนี้ 4 แคมครับในการดัน ก็หาผ้ามารองฝั่งนี้ไว้ครับ มีวิธีอื่นไหมเวลาดันอันนี้เข้าเนี่ย มีครับมีหลายวิธีครับเอาประแจหรือพวก เหล็กงัดยางหรือพวก ครีมไป พูดไปมันก็นึกภาพไม่ออกเดี๋ยววันหลังนะครับเดี๋ยวมาทำให้ดู นะ ดันเข้าไป เชือบ เอาจนสุดนะสุดขอบปุ๊บแค่นี้พอ ก็ต้องดูด้วยครับเวลาขันเข้าไปเนี่ย มันเข้าแบบเข้าง่ายหรือมันเข้าแบบฝืดๆแบบฝืดมากจนเกินไป ถ้าหากมันฝืดมากจนเกินไปก็ให้ ถอดไอตัว ปั๊มคาลิปเปอร์เนี่ยออกมาล้างครับ ด้านในสกปรกครับแต่ถ้าหากเข้าได้แบบง่ายๆเราก็ ใส่เข้าไปเลยไม่มีปัญหา ต่อไปที่สำคัญไอตัวแผ่นตัวนี้ไม่มีก็ต้องไปหามาใส่นะ ถ้าหากไม่ไปหามาใส่เนี่ย มันจะทำให้เวลาเราขี่ไปเนี่ย มันจะมีเสียง เสียงผ้าเบรกเนี่ยมันขยับได้ครับถ้าหากมันไม่มีสปริงดันเนี่ยนะ ผ้าเบรกมันก็จะขยับดิ้นได้ตลอดดิ้นตลอดนะโดยเฉพาะ พวกเวลา ขี่ไปในทางที่มันขรุขระเนี่ยมันจะมีเสียงกิ๊ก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 อยู่ด้านหน้านะครับ ก็จะทำให้มันอันนี้ได้นะ ปึ๊บใส่เข้าไป ไอ้ตัวนี้ เอา ทำทาขูดก่อน เดี๋ยวบางคนว่าไม่ทำความสะอาดอีกนะ นี่ฮะ อันนี้มันเป็นถือว่าสะอาดนะเนี่ย ถือว่าสะอาดอยู่นะ บางคันเนี่ยโอ้ยคราบแบบเป็นหนาโป๊กเลยอะ ใส่เข้าไปปุ๊บ น็อตตัวนี้ก็เอาจระบีชโลมนิดหน่อยก็ได้ครับ ขันเข้าไป ขันเข้าไปพอนี้ก่อนก็ได้นะ แล้วค่อยใส่ ขันย้ำแน่นทีหลังครับ จัดตำแหน่งเสร็จปุ๊บมาดูตัวนี้ ถ้าหากมันมีพวกเศษดินเศษอะไรอยู่ตามรูเนี่ยก็ไปหา พวก อะไรมาขูดทำความสะอาดนะเห็นไหม ใช้ตัวนี้แย่ครับ แย่ทำความสะอาดรูมันหน่อย ถามว่าไม่ทำได้ไหมก็ได้ครับแต่ว่า ก็ทำไปเถอะนะ ช่วยยืดอายุการใช้งานของผ้าเบรกนะครับเพราะว่า ตัวขี้ดินเนี่ยมันมาเสียดสีผ้าเบรกเล็งดีๆ ซึบใส่เข้าไปอย่างง่ายเลย น็อตเบอร์12ใส่เข้าไป น็อตตัวนี้ถามว่า เวลายิงเข้าเนี่ยเอาแน่นไหมพอประมาณครับพอตึงๆก็พอใช้ เนี่ยบล็อกรุ่นนี้ยิงครับใช้เบอร์2ก็ได้เบอร์1ก็ได้ครับเนี่ยเกียร์ของมันระดับมันมีบอกอยู่ผมใช้เบอร์2ยิงเลยครับ เราฟังที่เสียงแล้วก็น้ำหนักมือที่เรายิงเนี่ยนะ แน่นโป๊กไม่มีหลุดครับ ชึบย้ำอีกที1 2พอแค่นี้อยู่ครับไม่มีปัญหา ไม่ได้แน่นจนเกินไปนะ หลังจากนั้นกำเบรกครับ กำเบรก แล้วก็หมุน test ดูนะถ้าหากมันล้อมันฝืดเนี่ย ถ้าหากล้อมันฝืดเราก็ต้องแบบ แกะไอ้ตัวนี้ออกมาล้างทำความสะอาดนะเพราะด้านในมันสกปรกแน่นอนแต่อันนี้ใช้ได้สบายครับเพื่อนนะเนี่ยฮะ